หายหน้าหายตาจากงานละครไปจนแฟนๆ เกือบลืมหน้า ล่าสุดหนุ่มบีบัณฑิตก็หวนคืนจอตามคำเรียกร้อง โดยประเดิมด้วยบทจอห์นสันในละครระเบียงรัก ซึ่งเรียกว่าใกล้ตัวสุดๆ เพราะได้เอาลุคจมูกโด่งตาฟ้าที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดมาใช้อย่างภาคภูมิ เพราะต้องทำเป็นฝรั่งจ๋ากว่าทุกเรื่องที่ผ่านมา และเพื่อความเนียบทุกกระเบียดนิ้ว ตามสไตล์พี่ณผู้กำกับ นายบีเลยต้องไปกัดสีผมแสดงแปร๊ดจนแสบไปทั้งหัวทำเอาเข็ดขยาดการทำสีผมไปนานเลยล่ะค่ะ
ทีแรกตอนทำเป็นน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆอะไรเงี้ยมันก็จะดูเหมือนคนไทยตากแดด ก็เลยอ่ะไปย้อมสีใหม่ก็กลายเป็นสีประมาณบลอนด์ทองอะไรเงี้ยครับพอเล่นละครพีเรียดแล้วมันค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน แล้วผมของผมยาวค่อนข้างจะเร็วต้องไปย้อมสีผมประมาณเอ่อสักสามรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆจะรอบที่สี่แล้วนะครับที่จะต้องทำเพราะว่าตอนนี้ก็
ผมดำค่ะ
ดำแล้วก็พอหลังจาก
อืม
เรื่องนี้เสร็จแล้วนะครับผมจะอคติกับผมมากแล้วก็ผมจะโกนหัว
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
อ่าไม่คืนคำนะ
แล้วทำจริง แล้วทำจริงเดี๋ยวติดตาม
ถามจริงอ่าเดี๋ยวรอดู
จริง อ่า